มาดูเรื่องต่อไปเป็นการบูรณาการการทำงานร่วมกันมากกว่าเอ๊ะใครจะบอกว่าถ้าราคาสินค้าเกษตรบางอย่างตกต่ำอ้าวไปถามกระทรวงพาณิชย์สิจริงๆแล้วมันไม่ใช่คุณผู้ชมครับเพราะว่าเรื่องของการบริหารจัดการต่างๆบางทีมันมีหลายองค์คาพยพที่ต้องเกี่ยวข้องอย่างช่วงนี้ราคาน้ำมันปาล์มตกต่ำใช่ไหมการแก้ปัญหาไม่ใช่ว่าเร่งระบายผลผลิตออกไปถ้ายิ่งเร่งเนี่ยราคามันยิ่งตก
อืม อืม
สำคัญคือว่าเอ๊ะทำยังไงที่จะช่วยให้ราคามันยังพยุงอยู่ได้ราคามันไปต่อได้พี่น้องเกษตรกรอยู่ได้นอกจากกระทรวงพาณิชย์จะดูแลเรื่องการตลาดแล้วกระทรวงอื่นๆที่เกี่ยวข้องล่ะทำอะไรต่อได้ไหมเราได้เห็นการบูรณาการเรื่องของการจัดการอย่างตอนนี้ราคาน้ำมันปาล์มตกต่ำกระทรวงอุตสาหกรรมเองเขาก็เป็นอีกหนึ่งกระทรวงที่เข้ามามีบทบาทสำคัญทำอย่างไรที่จะช่วยเพิ่มมูลค่าให้กับราคาปาล์มของพี่น้องเกษตรกรได้ก็เลยมีการส่งเสริมให้เป็นใช้พลังงานในส่วนของนำมาทำพลังงานตรงนี้นะครับให้ส่งเสริมมาใช้สำหรับพลังงานแสงอาทิตย์เป็นการลดภาระค่าใช้จ่ายให้กับพี่น้องประชาชนนั่นเอง
ค่ะซึ่งเรื่องนี้นะคะทางด้านของนายพีรพันธ์สารีรัฐวิภาคค่ะรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานนะคะก็มีการกล่าวในที่ประชุมสภาผู้แทนราษฎรสมัยวิสามัญเพื่อพิจารณาร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2569 ในวาระแรกเนี่ยคือก็ได้มีการชี้แจงนะคะว่าราคาน้ำมันปาล์มเนี่ยมันมีการตกต่ำกว่าการกำหนดราคาปาล์มแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นการกำหนดราคาเนี่ยมันไม่ได้อยู่ในความรับผิดชอบของกระทรวงพลังงานอย่างที่พี่ป๋องได้บอกไปมันต้องมีการบูรณาการทำงานร่วมกันว่าทำยังไงเนี่ยเพื่อที่จะช่วยเหลือพี่น้องชาวเกษตรกรให้เขามีความเป็นอยู่ที่ดียิ่งขึ้นในส่วนของกระทรวงพลังงานเองเนี่ยเขาได้มีการนำน้ำมันปาล์มเนี่ยมาผสมในน้ำมันดีเซลนะคะเพื่อเป็นการช่วยเหลือเกษตรกรชาวสวนปาล์มด้วย
ครับ ใช่ ครับก็เป็นสิ่งสำคัญนะคืออะไรช่วยกันได้ก็ต้องช่วยกันอย่างที่บอกไปว่ากระทรวงพลังงานเนี่ยพยายามแก้ไขปัญหาหลายๆผลผลิตทางการเกษตรนะครับเพื่อเอามาช่วยเหลือซึ่งกันและกันสำคัญคือสุดท้ายใครได้ประโยชน์อย่านัด
ค่ะ
เกษตรกรถูกไหมพี่น้องเกษตรกรอ้าวเอ๊ะราคาแบบนี้สู้ไม่ไหวนะถ้าจะปล่อยเป็นผลสดๆออกไปแบบนี้ก็เลยต้องถ้ากระทรวงพลังงานรับซื้อได้นำมาทำผลิตภัณฑ์อย่างอื่นแปรรูปอย่างอื่นมันก็จะช่วยได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับยังนอกจากปาล์มน้ำมันเนี่ยกระทรวงอุตสาหกรรมก็มีการหารือกับเจ้าภาพของการเกษตรหลายๆอย่างทีเดียวนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งเรื่องของการแก้ปัญหาราคาอ้อยราคาน้ำตาลตอนนี้เนี่ยกระทรวงพลังงานก็ยังได้มีการเตรียมเสนอกฎหมายควบคุมกิจการน้ำมันเพื่อให้ราคาน้ำมันขายปลีกอยู่ในระดับที่เหมาะสมด้วยสะท้อนต้นทุนที่แท้จริงและเป็นธรรมกับทุกฝ่ายส่วนการส่งเสริมการใช้พลังงานแสงอาทิตย์นั้นกระทรวงพลังงานตอนนี้มีการประสานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องครับลดขั้นตอนการติดตั้งโซลาร์เซลล์ที่เพื่ออยู่อาศัยตามบ้านเนี่ยนะครับและอาคารสำนักงานและการจัดหาอุปกรณ์เกี่ยวกับการผลิตไฟฟ้า
ใช่ค่ะ
โดยพลังงานแสงอาทิตย์โดยเฉพาะอินเวอร์เตอร์ครับกระทรวงพลังงานเองก็จะเตรียมประสานกับผู้ผลิตให้สามารถจำหน่ายให้กับประชาชนในราคาที่ถูกกว่าท้องตลาดในส่วนของเกษตรกรล่ะตอนนี้กระทรวงพลังงานก็จะใช้กลไกกองทุนเพื่อส่งเสริมการอนุรักษ์พลังงานครับให้เตรียมงบประมาณเพื่อส่งเสริมให้เกษตรกรได้เข้าถึงการใช้โซลาร์เซลล์กับเครื่องสูบน้ำทางการเกษตรเพื่อลดภาระค่าใช้จ่ายต้นทุนในการทำการเกษตรนั่นเอง
ค่ะอย่างที่พี่ป๋องได้บอกนะคะเรื่องของการที่จะให้เกษตรกรเนี่ยมาใช้โซลาร์เซลล์อันนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากๆนะคะคือ
ครับ
เวลาที่เกษตรกรเวลาที่ใช้ไฟฟ้าเนี่ยมันก็อาจจะมีค่าไฟที่ค่อนข้างสูงพอมีการนำโซลาร์เซลล์เข้ามาใช้ที่กระทรวงพลังงานมีการบูรณาการเนี่ยไม่ว่าจะเป็นกับเครื่องสูบน้ำเองเรื่องของวัสดุอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยมันก็จะลดค่าใช้จ่ายชาวเกษตรกรเนี่ยก็จะได้รับผลประโยชน์ทั้งสิ้นเลย
ครับก็นอกจากนี้อย่างที่บอกไปทั้งโซลาร์เซลล์นะ ลดค่าใช้จ่ายลดค่าไฟต่างๆแล้วก๊าซธรรมชาติล่ะเป็นยังไงกันบ้าง เรื่องนี้เองครับทางด้านของรองปลัดกระทรวงพลังงานในฐานะโฆษกกระทรวงพลังงานก็บอกว่าก๊าซธรรมชาติเหลวจากแหล่ง ในส่วนของ阿拉สกานะครับ ซึ่งเป็นหนึ่งในทางเลือกที่มีศักยภาพในการสร้างความมั่นคงด้านพลังงานของไทยระยะยาวไทยจึงจำเป็นต้องนำเข้า LNG ครับเพิ่มขึ้นในอนาคตจากแหล่ง阿拉สกาซึ่งถือว่าเป็นแหล่งปิโตรเลียมที่มีศักยภาพในเชิงพาณิชย์โดยศักยภาพของปริมาณก๊าซสำรองพิสูจน์แล้วนะครับในพื้นที่ที่อยู่เหนือสุดของรัฐ阿拉สกาของสหรัฐกว่า 40 ล้านล้านลูกบาศก์ฟุตครับสามารถนำมาผลิตและส่งออก LNG ได้กว่า 20 ล้านตันต่อปีเริ่มตั้งแต่ปี 2571 ต่อเนื่องกันเป็นระยะเวลาถึง 80 ปีมูลค่าของการลงทุนทั้งโครงการนี้กว่า 44,000 ล้านเหรียญสหรัฐและก็สามารถส่งออกไปยังภูมิภาคเอเชียได้อย่างสะดวกและรวดเร็วผ่านทางมหาสมุทรแปซิฟิกในราคาที่แข่งขันกันได้ภายในปี 2574 โดยคาดแบบนี้ครับว่ากระทรวงพลังงานคาดว่าจะสามารถขนส่ง LNG มายังไทยได้ภายใน 10-15 วันในขณะที่การขนส่งจากแหล่งในตะวันออกกลางใช้เวลาถึง 20-35 วันครับ
ค่ะซึ่งเรื่องของการจัดหา LNG ของไทยนั้นนะคะก็มีการคำนึงถึงเรื่องราคาเนี่ยเป็นสำคัญเพื่อให้พี่น้องประชาชนคนไทยเนี่ยได้ใช้ไฟฟ้าในราคาที่เหมาะสมที่สำคัญค่ะยังมีการดึงดูดให้เกิดการลงทุนจากนักลงทุนต่างชาติด้วยมีการเพิ่มแหล่งการซื้อไม่พึ่งพาแหล่งใดแหล่งหนึ่งนะคะแต่ว่าปัจจุบันนี้ค่ะทางด้านของกระทรวงพลังงานเขาก็อยู่ระหว่างการพิจารณาปริมาณของการนำเข้า LNG นะคะจากแหล่ง阿拉สกาอยู่ที่ 2-5 ล้านตันต่อปีเนี่ยก็จะขึ้นอยู่กับเงื่อนไขของราคาแล้วก็เรื่องของการเจรจาต่างๆนั่นเองค่ะอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องนะคะที่รัฐบาลให้ความสำคัญเรื่องของพลังงานเรื่องของพี่น้องประชาชนในการแก้ไขปัญหาต่างๆที่เป็นอยู่ทุกวันนี้นั่นเองค่ะ
ครับ
อีกหนึ่งเรื่องค่ะพี่ป๋องนอกจากเรื่องของพลังงานแล้วอย่างที่บอกไปว่ารัฐบาลกำลังแก้ไขปัญหาปากท้องของพี่น้องประชาชนนะคะยกระดับให้คนไทยมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดียิ่งขึ้น
ครับ